เตรียมร่วมงานอีเวนต์สำคัญที่หยุดไปชั่วขณะเราหวนกลับมาแล้ว Ready to Move On กันต่อใน THAI HEALTH Day Run ปีนี้ครับ
องค์การอนามัยโลกเองนะครับแนะนำให้คนเราเนี่ยควรจะมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายหรือที่เรียกว่ากิจกรรมทางกายอยู่ที่ 150 นาทีถึง 300 นาที คนไทยเราครับขึ้นไปถึง 74.6% แต่ด้วยการระบาดของโควิดนะครับก็ทำให้เหลือที่ประมาณ 55% แต่ตอนนี้ครับสังคมเรานะครับได้เปิดขึ้นมาแล้วทำให้ตอนนี้ครับขยับสูงขึ้นนะฮะขึ้นมาที่ 63% แต่ทั้งนี้ในตัวเลขนั้นเนี่ยเรายังเห็นกลุ่มสุภาพสตรีเนี่ยนะครับยังมีกิจกรรมทางกายที่น้อยกว่ากลุ่มชาย อีกข้อมูลหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าเด็กควรต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับให้ได้อย่างน้อยวันละ 60 นาทีนะครับเด็กไทยเราเนี่ยทำได้อย่างที่คำแนะนำนี้เนี่ยเพียง 27% ท่านเอง เราก็คงต้องทำงานกันหนักขึ้นนะครับที่จะกระตุ้นทั้งในกลุ่มเด็กนะครับในกลุ่มสุภาพสตรีวัยอื่นๆด้วยนะครับให้มาร่วมมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะครับพวกนี้จะดีต่อสุขภาพ การจัดงานวิ่งของสสสเนี่ยครับเราจัดเป็นประจำทุกปีนะครับเรากำหนดให้มีเส้นทางวิ่งเนี่ยทั้งหมด 3 ระยะด้วยกัน ระยะแรกครับระยะ 2.5 กิโลระยะที่ 2 ก็คือ 5 กิโลและระยะ 10 กิโล เปิดรับสมัครนะครับเข้ามาชมได้นะครับในแฟนเพจ THAI HEALTH Day Run หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ thaijogging.org นะครับซึ่งเราจะเปิดรับสมัครเนี่ยตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไป เราจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะครับ 1,500 คน เพื่อที่เราจะได้ดูแลออกแบบนะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับเส้นทาง เป็นต้นแบบให้งานวิ่งอื่นๆได้นำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ มั่นใจได้ว่าเข้ามาวิ่งงานนี้แล้วจะมีความปลอดภัยได้รับการดูแลสสสเองนะครับเราได้ร่วมพัฒนาแอปพลิเคชัน ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Win Training เราควรจะซ้อมอย่างไร เขาจะกำหนดว่าวันนี้ควรวิ่งเท่าไหร่ ควรจะกินยังไง ถ้าเรามีความพร้อมจากการซ้อมที่ดีเนี่ยนะครับ เราก็จะมีความสุขนะครับ ไม่เหนื่อยง่าย ถึงเส้นชัยแล้วไม่บาดเจ็บลองโหลดแอปพลิเคชันนะครับ Win Training เราหวังเหลือเกินนะครับว่าการเปิดเมืองครั้งใหม่ การที่เราจะกระตุ้นสังคมครั้งต่อไปนะครับผ่านกิจกรรมงานวิ่งหรือแคมเปญต่างๆเนี่ยจะช่วยทำให้กระแสสุขภาพเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง กระตุ้นคนข้างตัวรณรงค์ทำให้เกิดระบบที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี
ที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เราจัดประจำอันหนึ่งคืองานวิ่งครับ THAI HEALTH Day Run เราได้ผลักดันให้เกิดการวิ่งสุขภาพ แล้วก็มีการเติบโตของวงการนี้นะครับของนักวิ่งจำนวนมากทั่วประเทศ เราหยุดชะงักไปเล็กน้อยในช่วงโควิดนะครับ ถึงตอนนี้เราตั้งธีมปีนี้ว่า Ready to Move on พร้อมจะไปต่อละ มีการพัฒนามาตรฐานจากระดับสากลเลยนะครับ เอามาเป็นมาตรฐานในการจัดวิ่ง ซึ่งจะทำให้นักวิ่งปลอดภัยมากขึ้น ปีนี้ที่เราจัดที่สวนเบญจกิติเอง ก็เป็นสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสิ่งแวดล้อม เพื่อเอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายที่สำคัญ
และพบกันในงานวิ่งสู่วิถีชีวิตใหม่ THAI HEALTH DAY RUN นะครับ